สามีคุณรักฉันไหม
แน่นอน
ยิ่งสถานที่นี้มีการอุดตันมากขึ้น คนก็จะเหนื่อยง่ายขึ้น สถานที่นี้ก็คือกระดูกสันหลัง แม้ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็ต้องทำให้ที่นี่โล่งเปิด โดยเฉพาะผู้หญิงที่ชอบโกรธ และคนที่มีความเครียดสูง
หวีหมอนวดเขากวางนี้ที่ซื้อให้พ่อแม่ใช้งานดีมาก ใช้มันนวดหนังศีรษะทุกวัน สามารถบรรเทาหนังศีรษะได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปิดช่องทางไหลเวียนของศีรษะ ทำให้เส้นลมปราณในศีรษะโล่ง จริง ๆ แล้วยิ่งนวดยิ่งสบาย ไม่ต้องกังวลว่าพ่อแม่จะเป็นโรคสมองเสื่อมอีกต่อไป รีบจัดการให้พ่อแม่ในช่วงกิจกรรมนี้เถอะ
อันที่อยู่ในมือของฉัน มันคือหวีนวดไม้จันทน์ทอง ทุกคืนฉันจะใช้มันนวดศีรษะ ศีรษะทั้งหมดรู้สึกผ่อนคลายและสบายมาก และมันจะยิ่งใสขึ้นเมื่อใช้งานบ่อยๆ มันถูกขัดจนเรียบเนียนมาก ไม่มีส่วนที่หยาบกร้านเลย ทุกคนก็รู้ ประโยชน์จากการนวดศีรษะมีมากมาย โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่เรานอนพลิกตัวไปมา บริเวณนี้ไม่ค่อยผ่อนคลาย และเมื่อเรานวดศีรษะบ่อยๆ ผมบนศีรษะของเราจะหนาขึ้นจริง ๆ เช่นเดียวกับที่เรามักดูโทรศัพท์มือถือ ตาจะเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยสดใส เราสามารถใช้หัวอีกด้านหนึ่งถูและผลัก กดที่ตาของเรา ถูที่เบ้าตา นวดและกดที่ขมับของเรา บริเวณนี้ของเราจะรู้สึกสบายมาก สำหรับใบหน้าที่หย่อนคล้อย สีหน้าไม่สดใส ริ้วรอยที่เข้มขึ้นสองเส้นนี้ แนวกรามไม่ชัดเจน เราสามารถถูได้ ยกขึ้นและถู ยกแล้วถู ยกขึ้นและยกขึ้น แนวกรามของเราจะชัดเจนขึ้น และเมื่อเราดูโทรศัพท์มือถือบ่อยๆ คอจะปวดและหนัก ด้านหลังคอแข็งแรงมีปุ่มเล็กๆ เราสามารถถูลงแบบนี้ ผลักทั้งคอจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ดีไซน์ของหวีไม้จันทน์นี้ดีมาก ดีไซน์แบบด้ามจับ สะดวกมากในการนวดทุกส่วนของร่างกาย และราคาก็ไม่แพง เราสามารถซื้อเพิ่มอีกสองอัน ใช้ร่วมกับครอบครัว
สถานที่นี้หากไม่ออกกำลังกาย คนจะเหนื่อยมากขึ้น สถานที่นี้คือไหล่และคอ เวลาว่างเราควรเพิ่มการออกกำลังกาย ที่นี่ดีขึ้นคนจะรู้สึกสบายมากขึ้น รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ